ประกันสังคมเตรียมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนทั่วประเทศนะครับซึ่งล่าสุดนั้นร่างแก้ไขปรับปรุงพรบประกันสังคมก็ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์หลักๆที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับก็คือการ ขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนนะครับเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ โดยขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนมสามสิบสามจากเดิมเนี่ยหกสิบปีก็ขยายเป็นหกสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับและให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนต่อได้นะครับรวมถึงขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้นะครับข้อต่อมาอันนี้นะครับก็ให้ความสนใจกันมากนะครับก็คือหลักการสามขอนะครับก็คือขอเลือกนะครับให้ผู้ประกันตนสามารถขอเลือกรับเงินบำเหน็จก็คือเงินก้อนหรือว่าเงินบำนาญก็คือเงินรายเดือนได้ในกรณีที่ท่านนั้นจ่ายเงินสมทบและมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพก็คือเมื่ออายุห้าสิบห้าปีนะครับต่อมาก็คือการขอคืนนะครับผู้ประกันตนสามารถนำเงินสมทบกรณีชราภาพบางส่วนของตัวเองออกมาใช้ก่อนได้ในกรณีที่ท่านช็อตเงินนะครับเกิดปัญหาเศรษฐกิจเกิดปัญหาสาธารณภัยต่างๆนะครับท่านสามารถขอเงินบางส่วนซึ่งเป็นเงินชราภาพสะสมของตัวท่านเองมาใช้ก่อนได้เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของท่านนะครับและหลักต่อมาก็คือหลักการขอกู้นะครับท่านสามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพของท่านนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ประกันตนนะครับท่านสามารถนำไปเป็นหลักทรัพย์หลักค้ำประกันในการขอกู้เงินได้นะครับเพื่อให้ท่านนั้นมีความสะดวกคล่องตัวในการใช้เงินมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็มีการปรับปรุงในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับการจ่ายเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนะครับจากเดิมเนี่ยจ่ายให้เก้าสิบวันนะครับก็เพิ่มให้เป็นจ่ายให้เก้าสิบแปดวันนะครับท่านก็จะได้รับเงินสงเคราะห์มากขึ้นนะครับในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมจ่ายให้ร้อยละห้าสิบของอัตราค่าจ้างก็เพิ่มให้เป็นจ่ายให้ร้อยละเจ็ดสิบนะครับก็ได้เงินช่วยเหลือมากขึ้นรวมถึงในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยท่านได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละแปดร้อยบาทต่อบุตรหนึ่งคนนะครับได้รับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงหกขวบแต่หากว่าท่านนั้นไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วแต่บุตรนั้นอายุยังไม่ถึงหกขวบนะท่านก็จะ หมดสิทธิ์รับเงินต่อเลยนะครับแต่ว่าในการปรับปรุงแก้ไขนี้นะครับหลังจากที่ท่านออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วไม่ว่าจะออกจากงานนะครับหรือว่าท่านไปประกอบอาชีพส่วนตัวหรือว่ามีการย้ายที่อยู่ท่านก็จะยังคงได้รับเงินสงเคราะห์บุตรต่อไปอีกหกเดือนนะครับก็คือแปดร้อยคูณหกก็คือ สี่พันแปดร้อย บาทเงินช่วยเหลือที่จะได้เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดนี้เป็นร่างปรับปรุงแก้ไขพรบประกันสังคมซึ่งผ่านการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่ยังไม่มีผลบังคับใช้นะครับขั้นตอนต่อไปก็ต้องส่งให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้พิจารณานะขั้นตอนต่อไปไปรอลุ้นในส่วนของสภาแต่เชื่อว่าคงไม่ช้าไม่นานนะครับเนื่องจากเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับทุกฝ่ายก็ร่วมมือช่วยเหลือผลักดันในเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มใช้เมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวรอการแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ